กราบเรียนทุกท่านกันด้วยนะก็พบรายการ NikucheLaL เช่นเดิมนะวันนี้เราก็มาอยู่กับเกม blue archive กันนะ วันนี้เปลี่ยนเกมเล่น นะพอดีมีซัมเมอร์มา ก็จัดซะหน่อยนะ แล้วเป็นตู้เพิ่ม rate ซะด้วย แต่ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะ ตัวของน้อง ชื่ออะไรนะลืมละ อาซุสะนะ ว่ายน้ำ ถือว่าเป็นสายสีอะไรวะ ไม่ <laughs> มั่นใจสีฟ้านะ อันนี้น่าสนใจอยู่โอเลย เอาเพชรทั้งหมดที่ผมเนี่ยมีอยู่ณตอนนี้เอามาเปิดเนี่ยก็คือ 20,000 นะ 20,000 เพชรนะ ว่าวันนี้ว่าเราเนี่ยจะเกลือหรือเปล่านะ งั้นเราก็มาเริ่มเปิดกันเลย โลแรก ไม่มีอะไร เกลือ แปะ เห็นสีแบบนี้เนี่ยชัดเจนเลยว่ะ ไม่ ข้ามเหอะ <laughs> เจออย่างนี้ข้ามเหอะ เนี่ยมีน้องตัวนี้มา2ดาวก็โอเค มันจะเรียกว่าแย่ดีไหม เปิดต่อกันเลย มาตอนได้นอนอาซาตอนออกมา ฮ่า เนาะ เกลือได้เกลือดีจริงๆเกมคุณภาพ ลายเซ็นแบบนี้ โอ้โห เกลือแบบ สุดยอดเลย
試練が怖い時、苦難に負けそうな時、
เนอะ
私が一緒に立ち向かってあげましょう。
อะไรมันจะเกลือขนาดนี้ ไปเปิดเสียงดังไปนะ ปรับประมาณนี้เนาะ แล้วก็ไปต่อกันเลย เพชรเยอะ นี่เฮ้ย ติดเปล่า ให้ได้อย่างงี้สิ อาซะออกมา อาซะ ไวฟุ นี่ลายเซ็นโคตรมั่วเลยตอนนี้ ออก โอ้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 
Yeah, boy.
มาละ ออกแน่เชื่อผม เชื่อผม เชื่อผม เอ๊ะ แล้วออก ก็ได้อยู่แหละนะ เราว่าติด2ใบเว้ยน่ะนี่ของจริง หรือเปล่า เอามันเล่นมา หลุดตัวอื่นมาอีกแล้ว มันเพิ่มเรทเลย แต่มันหลุดตัวอื่นคืออะไรวะ เพิ่มเรท
お会いできて嬉しいです。
โอเค เกมกาชา จริงๆ
楽しい一日を始めちゃおう。
โอ้โห ได้3ดาวมา2ตัวก็ เอ้ย มันก็ดีอยู่นะ แต่มันไม่ใช่ตัวที่เราต้องการไง ฉะนั้นเปิดยาวๆ อันนี้น่าจะเน่าแล้วอ่ะ ตอนนี้ดวงผมหมดไปแล้ว ดวงตอนนี้หมด ไปกับไอ้มิกกี้นี่แน่เลย ไม่เหลือละ ชึบ โอ้โห
ごきげんよう。
โอ้โห
私の言葉の方がより自然そうです。
เอาเรื่องนะเนี่ย
はじめまして。
เศษเกลือเนี่ย เชียเอาไปต่อยอด ผมว่านะ ถ้าผมเปิดไม่ได้นะ ผมบอกเลย คือมันต้องการันตีอย่างเดียวอะต้องเปิดจนกว่ามันจะได้การันตีอะโอ้ตายอย่างนี้
Wow.
แล้วเพชรผมไม่พอเลยไง ที่ถึงการันตีอะ ฉะนั้น ก็อาจจะ ไปนั่งฟาร์มมาใหม่อะนะ <laughs> นะ ยังไงผมก็ไม่ยอมอยู่แล้วนะ ไหนๆเพชรผมก็ อีกแค่นิดเดียวนะ แต่ไม่รู้ว่าจะถึงหรือเปล่า นี่ก็อีกเรื่องหนึ่งอะนะ เฮ้ย มันติดรอบเดียวไม่ได้นะ What? เฮ้ย ไม่ได้ดิ มันจะติดรอบเดียวไม่ได้
黒見セリカよ。
โอเค
言っとくけど、
ไม่
私が一緒になる以上、
โอเคได้น้องตัวนี้มา
真面目にやってよね。
ได้ตัวใหม่มาก็เยอะอยู่นะเนี่ย ตอนนี้ผมเปิดแบบ <laughs> ไม่ได้ส่งสนอะไรเลยอะตอนนี้อยากได้น้องไออาจจะสามารถเลย แต่มันไม่ออกไงล่ะ นี่แหละ เกมเกลือ ที่แท้จริง ไอ้เหี้ยหลุดแค่นั้น ขออีกไม่ได้เหรอ
研究会のアカウント。
อีกแล้วเศษเกลือ
これから一緒に美味しいものを食べに行きましょうか。
ชึบ อือหือ โอ้โห เยี่ยม เกลือ โอเค มาต่อเลย เพิ่มเรท สุดยอด เปิด ผมไม่รู้แล้วว่าเปิดไปเท่าไหร่ แต่ติดรอบเดียวคืออะไร แปลกไหมทุกคน <laughs> มันติดรอบเดียวนะ
怪我をされた方はいらっしゃいますか？私がすぐに駆けつけますよ。
เอฟ เค็มจนจะขายไตค่าเงินได้แล้วมัน <laughs> โอ้โหโอ้โห อุตส่าห์เปลี่ยนเกมมาเล่นแท้ๆ แต่ไม่เป็นไร มันต้องออกมา โอ้
Wow.
ตอนนี้ผมเซ็นลายเซ็นไม่ออกแล้ว เราเซ็นแบบอี <laughs> นะ
ご主人様と一緒に
เศษเกลือมัน
楽しい一日を始めちゃおう。
สุดยอดเลย ตอนนี้ผม90แล้ว แต่มันก็ยังไม่ถึง ปลายทางของเรา เปิดต่อไป ต้นแตก โอ้อะไรวะ <laughs> อ่ะลายเซ็นแบบมั่วๆผมไม่นะ เฮ้ย
試練が怖い時、
3ดาวมาครั้งเดียว ไม่กลับมาเลย
私が一緒に立ち向かってあげましょう。
โอ้โห มีใครแบบ เปิดไม่ถึงการันตีแล้วได้ไหมอะแบบตัวน้องอาซึสะเนี่ยแบบ คือ อ้าวผมเผลอข้ามอ่ะไม่เป็นไรยังไงมันก็น่าจะเกลือแล้วอ่ะ เอ๊ะ ข้ามเมื่อกี้นี้เฉย เอ๊ะ
ご主人様と一緒に楽しい一日を始めちゃおう。
แต่ผมว่าน่าจะมีนะคนที่ดวงดีอะนะโดยที่ไม่ต้องการันตีอะแต่ตอนเนี้ยผมได้1ใบเลยแต่ มันจะได้หรือเปล่าก็มาลุ้นอีกทีเลย
一緒に
เฮ้ย
小さいからって舐めないで。ごきげんよう。
มันจะออกมา อย่าลุ้นตัวอื่นนะ อย่านะ เสียววันนี้แหละ ไม่ขี้เกียจเลยใครอ่ะ โอ้ น่ารักนะ ชอบใช่ตัวนี้ก็ดีอยู่
ジュリと言います。
ไม่แย
お腹が空いたらいつでも私に言ってくださいね。
่ ดีอยู่ เพราะผมก็ไม่มีด้วยนะประเด็น หลุดตัวอื่นมาแล้วมันก็น่าพอใจอยู่นะเนี่ยแต่ มันก็ นะ มันจะใช้กี่แต้มเอ่ย200แต้มเลยเหรอใช้เยอะไปเปล่า เดี๋ยวแต่น้องน่ารักอะอะไรอะ จะไม่ได้น้องมันไม่ได้นะ เฮ้ยเอ้ย ติด ติดอีกรอบ ขอ สอนเด้ง สองตัวมา โอ้ตัวเดียวไม่เป็นไร เฮ้ยเริ่มมาแล้วทุกคน ผมว่าออกแน่เชื่อไหม เชื่อไหม ผม จะไม่เป็น คนที่เกลือแล้วต้องมารอการันตีแล้วนะ นี่กูดีนะของคุณเนี่ยพูด เนี่ยเกี่ยวกับเรื่องอาชาที่ยาวนะ ตั้งแต่อีเฟดโกเนี่ยที่ผมแบบเกลือเละเลยนะโอ้โหเกมนี้ผมหวังว่า เกมนี้คนจะรักผมนะ ไปเลย fuck ผมเนี่ยถึงกับร้อง fuck เลยนะ เจออย่างนี้เข้าไปเนาะตัวซ้ำ ไม่น่าออกจริงๆเลยนะ มันก็ไม่ได้เก่งอ่ะ นะ เยอะซะด้วยเนี่ย ไม่ได้แค่นี้ยังไม่พอทุกคนเอาต่อที่ ผมข้ามเลย ทีนี้แหละ ความเกลือ ก็จะมาเยือน โอ้โห อันนี้แน่นอนต้องข้ามยาวเพราะ ไม่ไหวจริงๆอันนี้มันทนที่จะรับจริงๆว่ะ แต่เราจะออกมาหน้านี้ เราทำที่ แต่พอหรือเปล่านะเดี๋ยวนะของผมอะ น่าจะไม่พอนะ มาต่อ โอ้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นน่าเศร้าจัง แบะตบหน้าหนึ่งทีพร้อมกับเกลือ อารมณ์เหมือนเอาเกลือตบหน้าเลยแปะ เฮ้ยไม่เอาเด้ ไม่เอาอย่างนี้ โอ้โห กลับไปเล่นพิซิคนิตรีไดไหมเนี่ยไม่ใช่ เราอย่าเพิ่งท้อสิ โอ้โห มันติดแค่3รอบ เต็มไปด้วยกระดาษที่
将来性はものすごいんだから。
เศษนี่แบบ เอาไปถมบ้านได้แล้วมัน โอเค เหลืออีกกี่ครั้งมาก็ได้อยู่มั้ง แต่ก็เกลือนะ แปะ ไม่มี บ้า โอ้ โอ้ ดวงโอ้ จบเลยดวงเรา โอ้โห นี่อาจจะเป็นรอบสุดท้ายแล้วก็ได้นะ เฮ้ย มาติดรอบนี้ โอเลยในเทิร์น ยอ ตัวฉันน่ะ ตอนได้ นี่เป็นโอกาสครั้งสุดท้ายของฉัน ที่จะเปิดได้ ตัวน้อยอาซึสะหรือเปล่า ฉันน่ะ ต้องได้ ฉันไม่ต้องการรอการันตีอีกแล้วไปเลย โอ้โหมาแล้ว มา ฟาร์ เซริโน อีเค็มเหลือเกินตอนนี้ มัน เอาจริงไว้มันก็ คุ้มอยู่นะแต่ เข้าใจไหมว่าผมอยากได้สายสีฟ้านะ ก็ ผมไม่มีสายสีฟ้าเลยบ้าเกิน ไม่เป็นไร ผม จะกลับมา โอเค ไปฟาร์มแป๊บ
2,000 years later.
โอเค ผมก็กลับมาแล้วนะ ตอนนี้ผมก็มีเพชรอยู่ 3,617 เพชร <sighs> นะ เศร้าเลย ว่าผมเนี่ยก็ต้องเปิดเพื่อ การันตีตัวน้องนะ แต่ก็ไม่แน่อาจจะออกมาเลยก็ได้นะ งั้นเราก็ มันเริ่มกดกันเลยนะ เพราะผมเองก็มานั่งฟาร์มมาโคตรนานเลยเหมือนกัน <laughs> นะ ไปเลย let's go ได้แล้ว ไม่ใช่มันเสือกหลุดไอ้หน้าตู้วันนี้คือแบบ ฟักเลยนะ <laughs> ช่วงแรกไม่ออกเสือกมาออกตอนนี้แม่งจะใกล้แบบการันตีอ่ะ ไม่เอานะเฮ้ย ไม่เอา <laughs> แบบนั้นน่ะ โอเคผ่านไป ตัวซ้ำๆว่ะ เยอะเลย โอ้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  กูจะได้ไหมเนี่ย เอาวะ มันคือมันยังไม่ถึงอีกเลยเนี่ย กูโคตรเก่งเลยเนี่ยตอนนี้ ไปเลย ตัวซ้ำกูว่าแล้ว ไม่นะ ที่ผมเกลือ ต้องการันตีว่ะทุกคน โอ้ อีกแค่2ครั้งก็คือครั้งนี้กับอีกครั้งหนึ่งนะ อันนี้ก็คง เอ๊ะ เอ๊ะ ติด ติด เดี๋ยวผมวางที่แคสไอ้นี้ไว้ก่อนนะ เฮ้ย เสือกติดว่ะทุกคน การฟาร์มไม่เสียเปล่า
ご主人様と一緒に楽し
โอ้
ごきげんよう。
ตอนไหนซัมเมอร์สักตัวแล้ววะ
試練が怖い時。
อี โอ้โห เกลือๆนี่มาเต็มเลย มา เคียวมอน ยัง
給食。
ไป ทะเล เออ ได้แล้ว ได้แล้วเว้ย
目標地点の海に到着。
ได้อาซึสะว่ายน้ำมาแล้วทุกคน เป็นไง เป็นไงล่ะ ผม ไม่เกลือ แต่ก็เหมือนเกลือ เพราะมันใกล้การันตีแล้วเนี่ยทุกคน เห็นปะ
物語が始まるよ。
เศร้าเลย เออ ได้น้องมาก็ ดีอยู่ดีอยู่ เรายังเหลืออีกโลนึงอะนะ ไม่ดิ เหลืออีก10โลเนาะ เราเปิดตู้2ดีไหมอะ เดี๋ยวเพื่อน้องอีตัวนี้มา ควบ2ไว้เลยมา เป็นไง ไม่มีอะไรเกิดขึ้น แป๊บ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  ชึบ การันตีผมน่าจะเอาตัวน้องตู้นี้แหละ เออนะ
黒見セリカよ。
ไหนๆก็เปิดมาขนาดนี้แล้ว
言っとくけど、
อันนี้เราข้ามเลยนะ
私が一緒になる以上、真面目にやってよ。
นี่ได้รับแต้ม200แต้มแล้ว <sighs> ก็เศษเกลือดีๆเนี่ยแหละนะ <laughs> เหี้ย เกลือดีๆ อันนี้เผื่อได้50เศษ ตอนนี้เศษไออันบนอ่ะ ผมมีเยอะแล้ว ผมอยากได้ มาชิโร่ชุดว่ายน้ำ เพราะ อาซึสะเนี่ย เราได้แล้วนะ เป็นไงล่ะ ผมไม่เกลือแล้ว ผมได้2ตู้ควบเลย เป็นไงล่ะ สัตว์การันตี <laughs> ชึบ โอ้
Nice.
แน่มันช่างดีต่อใจจริงๆนะ
どんな場所
ตู้หน้า
いかなる状況でも全力で
กูไม่ได้หวังแล้วล่ะ
支援します。
ดูเพชรนี่สิ 17 เม็ด <laughs> จะเอาไปเปิดอะไรได้ โคตรน่าเกลียดอะบอกเลยนะ งั้นก็ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์และ Subscribe ให้เป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยนะครับนะ งั้นก็ วันนี้ก็ต้องจบเพียงเท่านี้นะ เพราะว่าผมก็มาเปลี่ยนบรรยากาศนะ มาเล่นเกมอื่นบ้างนะเนาะ เล่นเกมฟงเฟดอะไรพวกนี้มันก็น่าเบื่อจริงป่ะ งั้นก็ติดตามมานะว่าเกมต่อไปที่ผมจะเล่นน่ะจะเป็นเกมเดิมหรือว่าเกมอื่นนะ งั้นก็ เจอกันคลิปหน้า บาย